สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arena Breakout Infinite ใน Serve Test Season สาม นั่นเองนะเพื่อนๆ ในคลิปนี้เนี่ยคิดจะมาอัปเดตเนื้อหาของ Season สาม เนี่ยมาให้เพื่อนๆดูกันแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะ มาดูกันที่หัวข้อแรกหัวข้อที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะอยากรู้กันนะก็คือปืนใหม่นั่นเองนะเพื่อนๆ ปืนใหม่ใน Season สาม เนี่ยมันจะมีไม่ได้เยอะนะ รู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยเขาจะชูเรื่องระบบใหม่ๆมากกว่านะ ปืนใหม่ใน Season สามเนี่ยก็เลยมีแค่ สาม กระบอกเท่านั้นนะเพื่อนๆจะมี เอ อาร์ สอง กระบอกแล้วก็ เอส เอ็ม จี หนึ่ง กระบอกนะมาดูกันที่กระบอกแรกกันก่อนนะนั่นก็คือ แซด ซี แปดศูนย์เจ็ด นั่นเองนะหรือชื่อจริงๆของมันเนี่ยก็คือ เอ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ นั่นเองนะปืนกระบอกนี้เนี่ยจะใช้กระสุน เจ็ดจุดหกสองคูณสามสิบเก้า นะครับหรือว่ากระสุนเดียวกับพวก เอ อี เค นั่นเองนะครับแล้วก็ fire rate เนี่ยอยู่ที่ระดับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาทีนะครับแต่ว่าแรงยิงเนี่ยอยู่ที่ระดับปานกลางเท่านั้นนะครับและนี่ก็จะเป็นหน้าตา เอ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ หรือว่า แซด ซี แปดศูนย์เจ็ด ที่คิดเนี่ยแต่งมาแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวคิดจะมา test recoil ให้เพื่อนๆดูกันแบบคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ ก็ยิงค่อนข้างมันค่อนข้างสนุกเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปืนกระบอกนี้ยิงได้ค่อนข้างนิ่งมากๆเลยนะ แต่ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยอาจจะมี เป้าคุมไม่อยู่สักนิดนึงนะ เพราะว่าคิดใส่จับที่เป็นจับใหม่มานั่นเองนะ จับใหม่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยในเรื่องของ recoil เลยนะ ส่วนภาพรวมของปืนกระบอกนี้เนี่ยคิดค่อนข้างชอบเลยนะ ไม่รู้ว่าจะมาเป็น meta แทน เอ อี เค ได้ไหมนะ เพราะว่า เอ อี เค เดี๋ยวนี้เนี่ย recoil ก็ค่อนข้างหนักแล้วนะ ปืนกระบอกนี้เนี่ยยิงนิ่งมากๆนะ ถ้าเทียบกับ เอ อี เค นะครับ กระบอกต่อไปชื่อว่า เอ เอ็น เก้าสิบสี่ นั่นเองนะ เป็น Assault Rifle นะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้กระสุน ห้าจุดสี่ห้าคูณสามสิบเก้า นั่นเองนะ หรือว่ากระสุนเดียวกับ อาร์ พี เค เอ เค สิบสอง นั่นเองนะเพื่อนๆ แต่ fire rate ของปืนเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อย นัดต่อนาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมาแทน เอ เค สิบสอง ไหวไหมนะกระบอกนี้นะ แต่ว่าบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะไปคิดจะพาไปดูนั่นเองนะ ส่วนแรงยิงของปืนเนี่ยอยู่ที่ระดับค่อนข้างสูงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ พอแต่งออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนแนวแบบโบราณหรือเปล่าคิดไม่มั่นใจนะว่าเป็นปืนปีไหนนะครับ ส่วนความพิเศษของปืน เอ เอ็น เก้าสิบสี่ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ มันออกสองนัดนั่นเองนะเพื่อนๆคิดเนี่ยคิดแค่ทีเดียวนะ แต่ว่าปืนเนี่ยมันเป็นระบบยิงทีละสองนัดนั่นเองนะเพื่อนๆ เท่ากับว่าเวลาเพื่อนๆยิงศัตรูเนี่ยยิงหัวของศัตรูเนี่ยมันก็ออกสองนัด นัดแรกเจาะนัดที่สองอาจจะแบบซ้ำให้แบบนี้จะโกงหรือเปล่านะเดี๋ยวคิดจะมาลองยิงให้ดูเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ออกสองนัดจริงนะอันนี้นะครับ สองนัดนะอันนี้ ประมาณนี้ละกันนะครับก็ถือว่าเป็นปืนลั่นทีละสองนัดนะเดี๋ยวคิดจะกด full auto ให้ดู recoil เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะถือว่าเป็นปืนที่คุมง่ายๆนะเพราะว่า fire rate มันช้านั่นเองนะครับส่วนถ้าใครนิ้วปีศาจเนี่ยมันมีวิธียิงอีกวิธีหนึ่งนะเพื่อนๆ ประมาณนี้นั่นเองนะก็คือการคลิกรัวๆนั่นเองนะมันจะเป็นปืนออกทีละสองนัดเนี่ยรัวๆกันอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นปืนที่เล่นได้ค่อนข้างหลากหลายก็แล้วกันนะมาดู เอส เอ็ม จี กันบ้างนะมีชื่อว่า พี พี สิบเก้าศูนย์หนึ่ง หรือว่าวิทยานั่นเองนะเป็นปืนตระกูล เอ เค นะแต่ว่าใช้กระสุน เก้า มอมอ นั่นเองนะเพื่อนๆมาดู stat ของปืนนะใช้กระสุน เก้า มอมอ เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร นะแล้วก็ fire rate เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาทีนะแต่ว่าแรงยิงเนี่ยอยู่ที่ระดับปานกลางเท่านั้นนะรู้สึกว่า fire rate เนี่ยจะเท่ากับ เอ็ม พี ห้า เลยนะแต่ว่าเจ้า เอ็ม พี ห้า เนี่ยจะมีแรงยิงที่มากกว่านั่นเองนะ เอ็ม พี ห้า นะรู้สึกว่าแรงยิงจะอยู่ที่ระดับค่อนข้างสูงนั่นเองนะเพื่อนๆหน้าตาตอนแต่งแล้วเนี่ยก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะเพื่อนๆเป็นปืน เอส เอ็ม จี ตระกูล เอ เค ที่ค่อนข้างสวยเลยนะกระบอกนี้ค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวนะเดี๋ยวคิดจะมา test recoil ให้เพื่อนๆดูกันแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะ ยิงนานพอสมควรเลยนะเพราะว่ามันใช้กระสุนสี่นั่นเองนะกระสุนใหญ่สุดของมันนั่นเองนะแล้วก็เกราะที่ใส่เนี่ยเป็นเกราะหกนะแต่ว่า feeling การยิงเนี่ยค่อนข้าง smooth ค่อนข้างแบบยิงสนุกเลยนะเพื่อนๆแล้วก็เก็บเสียงของมันเนี่ยก็ค่อนข้างเพราะด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวคิดจะมา test กับกระสุนดำๆรูดขาให้เพื่อนๆดูอีกสักทีละกันนะครับ ก็ถือว่าโหดใช่ย่อยเลยนะเพื่อนๆกับกระสุนรูดขานี้นะด้วยความที่ปืนเนี่ยยิงค่อนข้างนิ่งด้วยนะอาจจะเป็น meta สายรูดขาก็เป็นได้นะกระบอกนี้นะก็เดี๋ยวมารอดูกันในซีซั่นสามนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซฟสี่ช่องหกช่องอยู่แล้วก็ขอแนะนำ Richmanshop No หนึ่ง เรื่องการเติมเกมเติมเกมราคาถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมบนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งต่อไปเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางเติมได้ทั้งบนเว็บไซต์และใน ไลน์ เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richmanshop ต้องจัดละ มาดูกันที่ stat ของปืนกันอีกสักนิดนึงนะครับในซีซั่นสามนี้เนี่ยมันจะมีค่า stat ปืนเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือความเสถียรของอาวุธนั่นเองนะครับหรือภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเรียกว่าค่า stability นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกเนี่ยก็คือเวลายิงเนี่ยเป้าจะสั่นน้อยลงนั่นเองนะแต่ว่ามันไม่ได้มีผลกับ recoil นะเพื่อนๆ recoil เนี่ยก็ยังอยู่นะแต่ว่าถ้าค่าความเสถียรยิ่งเยอะเนี่ยเวลาเพื่อนๆยิงเนี่ยเป้าก็จะสั่นน้อยลงนั่นเองนะครับจะโฟกัสง่ายขึ้นแบบนั้นนั่นเองนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเคยเล่นเกม Call of Duty Warzone หรือว่า Delta Force เนี่ยก็คือค่า stability อันเดียวกันนั่นเองนะพูดถึงปืนใหม่กันเสร็จแล้วนะมาดูกันที่ของแต่งปืนใหม่กันบ้างนะมาดูกันที่ grip หน้ากันก่อนเลยนะ grip หน้าเนี่ยจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่สามตัวนะเพื่อนๆเป็นตัว อาร์ เค หก ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็น Comfortable เอฟ จี ตัวนี้นะเป็นจับแนวนอนเหมือนกันนะแล้วก็เป็นจับเอียงตัวใหม่นะครับก็คือจับเอียง เค ไอ อาร์ ตัวนี้นั่นเองนะครับจับหน้าที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยหลักๆจะเพิ่มความเสถียรของอาวุธนั่นเองนะครับอย่างชิ้นนี้เนี่ยจะเพิ่มแค่กระเลศาสตร์กับความเสถียรของอาวุธนะแต่ว่าจับเอียงอันใหม่เนี่ยจะเพิ่ม recoil ด้วยนะครับแต่ว่าจะไม่สู้จับเอียงอันเก่านะเพื่อนๆแล้วก็ อาร์ เค หก เนี่ยก็จะถูกเพิ่มทั้ง recoil แล้วก็กระยาศาสตร์แล้วก็ความเสถียรเลยนะครับส่วนของแต่งใหม่ของปืนอื่นๆเนี่ยก็จะมีของปืน เอ็ม สิบสี่ นะเพื่อนๆจะมีโครงเพิ่มเข้ามาใหม่แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ปืน อาร์ค นะครับแน่นอนว่ามี magazine เข้ามาเพิ่มแล้วนะเป็นแม็กสี่สิบสอง นัดนั่นเองนะครับแล้วก็กินแค่สองช่องด้วยนะครับแล้วก็จะมีท้ายปืน วี เอส เอส เนี่ยเพิ่มเข้ามานะเพื่อนๆเป็นท้ายตัวนี้นั่นเองนะไม่รู้ว่าปืน วี เอส เอส เนี่ยซีซั่นหน้าซีซั่นสามนี้จะเป็นยังไงนะครับก็มารอดูนะว่าจะมีคนใช้อยู่ไหมนะปืนกระบอกนี้นะครับแล้วก็จะมีเก็บเสียงเพิ่มเข้ามาใหม่นะสำหรับปืนตระกูล เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับจะเป็นเก็บเสียงหน้าตากลมๆแบบนี้นะเพื่อนๆก็ใช้ได้กับทุกปืนนะที่แบบใช้กระสุน เอ็ม แปดสิบ เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ็ม หกสิบสอง พวกนั้นนะครับแล้วก็สาย sniper เนี่ยมีข่าวดีนะเพื่อนๆ Mosin เนี่ยจะมี frame ใหม่เข้ามาเพิ่มด้วยนั่นเองนะเป็น frame ที่ค่อนข้างสวยเลยนะเป็นสีดำแบบนี้นั่นเองนะแล้วก็ frame ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่จับหน้าแบบนี้ได้ด้วยนะเพื่อนๆแน่เป็นไงโคตรสวยนะครับก็ถ้ารู้สึกว่า Mosin มันยกช้าเนี่ยก็ใส่จับหน้าเพื่อเพิ่มการยกไวแบบนี้มาเพิ่มด้วยก็ได้นะครับก็เห็นไหมกระยาศาสตร์เพิ่มมาเป็น สามสิบแปด เลยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับสาย Mosin สาย sniper นะเพื่อนๆแต่ว่าบอกเลยว่า frame อันใหม่อันนี้เนี่ยค่อนข้างมีราคาอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ปืน พี เก้าสิบ เนี่ยสามารถใส่จับหน้าได้แล้วนั่นเองนะแต่ว่าต้องเป็น frame สีดำตัวนี้เท่านั้นนะเพื่อนๆถึงจะสามารถใส่จับหน้าได้นั่นเองนะครับนี่แบบนี้ประมาณนี้นั่นเองนะครับส่วนของแต่งใหม่ที่คิดเจออีกชิ้นหนึ่งนะครับมันคือเอ่อ อ่ะเรามาดูกันอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจสำหรับซีซั่นสามนี้เลยนะครับนั่นก็คือระบบ Stronghold หรือว่าเรียกกันง่ายๆว่าระบบ Hideout นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รอระบบนี้อยู่เนี่ยก็มีให้ใช้งานในซีซั่นสามนี้แล้วนั่นเองนะครับจากซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันจะมีแค่หน้าโชว์ตู้ปืนแล้วก็พวกโชว์ของแดงต่างๆนะแต่ว่าในซีซั่นสามนี้เนี่ยจะถูกเพิ่มเข้ามาเป็น Hideout แบบนี้เลยนั่นเองนะพวกหุ่นที่โชว์ skin ของเราเนี่ยก็ยังอยู่นะครับแล้วก็กำแพงที่โชว์ของแดงยังอยู่นะครับกำแพงที่โชว์ปืนที่เราไปเก็บยอด kill มาก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ dog tag เนี่ยก็จะมีให้โชว์อยู่นะครับส่วนที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะมีพวกตราต่างๆนะสามารถเอามาแปะแบบนี้ได้นะครับแล้วก็มีที่อยู่อาศัยให้อัปเกรดนั่นเองนะครับใครที่ยิ่งอัปเกรดสูงๆเนี่ยก็สามารถลดการใช้พลังงานลงไปด้วยนั่นเองนะครับส่วนศูนย์ข่าวกรองเนี่ยถ้าเพื่อนๆยิ่งอัพน่าจะได้ขีดจำกัดในการขายตลาดเพิ่มขึ้นนะอันนี้คิดไม่มั่นใจนะครับส่วนหน้าสุดท้ายเนี่ยก็คือโต๊ะงานช่างนั่นเองนะครับเราจะสามารถ craft กระสุนเนี่ยจากโต๊ะนี้ได้นั่นเองนะแต่คิดไม่มั่นใจนะว่าถ้าอัพจุดนี้จนเต็มเนี่ยเราจะสามารถ craft กระสุนแดงได้หรือเปล่านะแต่ถ้าคิดเดานะน่าจะได้นะเพื่อนๆทั้ง craft กระสุนแดงตรงนี้ได้นะแล้วก็รอ cooldown ไปก็ว่ากันไปนะส่วนถ้าอยากเล่นกระสุนแดงถ้าอยากใช้เงินซื้อเนี่ยก็ไปซื้อที่ตลาด cooldown ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามสิบหกชั่วโมงแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะก็เดี๋ยวรอดูกันในซีซั่นสามนะสำหรับโต๊ะนี้นะส่วน quest ในซีซั่นสามเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ทำไม่ได้เลยนะเพื่อนๆเพราะว่าเราจะมี safe เก้าช่องใช้แล้วนั่นเองนะแต่ว่าต้องทำ quest ให้ครบหกสิบ quest ก่อนนะเพื่อนๆถึงจะได้ safe เก้าช่องมาใช้งานนั่นเองนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยนะว่า safe เก้าช่องเนี่ยมันถาวรไหมนะคิดตอบตรงนี้เลยนะว่ามันไม่ถาวรนะเพื่อนๆเราจะสามารถใช้ safe เก้าช่องเนี่ยแค่ภายในซีซั่นนี้เท่านั้นนะเท่ากับว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำ quest ของซีซั่นเสร็จเร็วเท่าไหร่นะก็จะยิ่งใช้ safe เก้าช่องเนี่ยได้มากขึ้นเท่านั้นนะส่วนระหว่างทางการทำ quest เนี่ยก็ใช้ safe หกช่องกันไปก่อนนะรู้สึกว่าการที่จะทำปลด safe เก้าช่องเนี่ยมันน่าจะไม่ง่ายนะเพื่อนๆไหนๆก็ เอาแรงบันดาลใจมาจากอีกเกมหนึ่งแล้วนะคิดว่า quest ท้ายๆเนี่ยน่าจะมีการส่งของแดงแน่นอนนะกว่าจะปลดเซฟเก้าช่องนี้มานะก็เดี๋ยวมารอดูกันนะในซีซั่นสามนี้นะพูดถึงของแดงเนี่ยเรามาดูของแดงที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในซีซั่นสามกันบ้างดีกว่าครับเพื่อนๆอันชิ้นแรกเลยเนี่ยก็คือมือ ที ศูนย์ ศูนย์ แปด นั่นเองนะหรือว่าจะเรียกว่ามือของ ที แปดร้อย ก็ได้นะเป็นของแดงชิ้นใหม่นะราคาหนึ่งล้านสี่นะครับชิ้นต่อไปเป็นนาฬิกาของ เฟรอนเฟทอนไม่มั่นใจนะเรียกว่าอะไรนะก็เป็นซี่หนึ่งของนาฬิกานั่นเองนะราคาแบบเกือบ สอง เอ็ม กันเลยนะนาฬิกานี้นะครับส่วนชิ้นต่อไปก็คือเป็นกล่องดนตรีรูปรังนกนั่นเองนะครับก็อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดหก เอ็ม นะครับส่วนชิ้นต่อไปเนี่ยก็คือกรอบรูปนั่นเองนะครับชื่อกรอบรูปว่ารุ่งอรุณนะก็ลายก็ค่อนข้างเดือดอยู่พอสมควรนะครับราคา หนึ่งจุดหก เอ็ม นั่นเองนะครับแล้วก็มีของแดงอีกชิ้นหนึ่งนะเพื่อนๆมันจะมาแอบอยู่หน้าอุปกรณ์นั่นเองนะครับก็คือเป็นเครื่องนำทางเครื่องบินประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรนะแต่ว่ากินแค่หกช่องเหมือนเดิมนะครับก็เป็นของแดงที่ค่อนข้างสวยนะชิ้นนี้นะครับใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับส่วน เอ็น พี ซี ในซีซั่นสามก็มีเท่าเดิมนะแต่ว่าจะมีของ craft ให้เยอะขึ้นนะเพื่อนๆอย่างเช่นพี่ดีกเนี่ยจะมีหมวกหกให้ craft ด้วยนะรู้สึกว่านี่จะมีหมวกหกหูดับมาให้ craft ด้วยนั่นเองนะครับใช้สเก็ตบอร์ดหนึ่งอันประมาณนี้นะครับส่วน map ในซีซั่นสามเนี่ยยังมีห้า map เท่าเดิมนะเพื่อนๆแต่ว่าจุดที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือ map พื้นที่ไร่หรือว่า map ฟาร์มนั่นเองนะครับจุดแกน trade เนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็คอกม้าเนี่ยจะมีเมืองจะมี โกดังเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะส่วนจุดอื่นเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆเดิมอยู่นะครับแล้วก็ระบบกุญแจในซีซั่นสามนะจะถูกแยกออกจากกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ไม่ต้องเอากุญแจทุก map เนี่ยไปปนกันช่องเดียวแล้วนะครับใครที่กด map ไร่เนี่ยก็จะเจอแต่กุญแจของ map ไร่แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ stack ของกุญแจเนี่ยจะถูกแก้ไขเช่นกันนะเพื่อนๆใครที่เห็นตัวเลข สามสิบทับสามสิบ แบบนี้เนี่ยยังไม่ต้องตกใจนะเพื่อนๆ stack ของกุญแจในซีซั่นสามเนี่ยจะถูกคิดแบบนี้นะครับอย่างเช่นห้องสองเซฟเนี่ยมันจะมี สามสิบทับสามสิบ ใช่ไหมเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปขายในโหมด normal เนี่ยก็มันจะกินแค่ stack เดียวนั่นเองนะครับส่วนโหมดล็อกดาวน์เนี่ยก็จะกินสอง stack นะส่วนโหมด forbidden เนี่ยก็จะกินสาม stack แบบนี้นั่นเองนะก็เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆจะไปขายในโหมด normal เนี่ยก็ขายกันตาแตกจริงๆนั่นแหละนะเพื่อนๆส่วนถ้าจะไปขายในโหมด forbidden เนี่ยก็สามารถขายได้สิบครั้งเหมือนกับซีซั่นที่แล้วแบบนี้นั่นเองนะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะระบบใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในซีซั่นสามนะคิดมาแนะนำให้แบบคร่าวๆกันแล้วกันนะมันยังมีระบบอื่นที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน raid ด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวคิดจะพาไปดูใน raid ก็แล้วกันนะไปกับตัวอย่างปืนใหม่ของซีซั่นสามนี้ด้วยนะทั้งสามกระบอกเลยนะในคลิปนี้นะและก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาใน raid นะอย่าลืมนะชาว Arena Breakout กดไลค์คลิปสักคนละทีกันด้วยนะส่วนคนดูที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ถ้าชอบเนื้อหาในคลิปวิดีโอของคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ให้คิดกันด้วยนะคิดจะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะเพื่อนๆโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมเนื้อหาใน raid กันได้เลยครับ มาอยู่กันใน raid แรกครับมาอยู่กับ map ฟาร์มพื้นที่ไร่ห้อง หนึ่งแสน เค หรือว่า Lockdown Zone นั่นเองครับใน raid แรกนี้มาอยู่กับปืน เอ เอ็น เก้าสิบสี่ กันก่อนนะเพื่อนๆมาพร้อมกับกระสุนสี่นั่นเองครับ
เนี่ย
ไปคอกมาเลย พอมามีคนเพ่
เฮ้ย สตาร์ฟดอมคิว เข้ามามีคนเหรอ
ใช่ใช่
ไปมึงรีบวิ่งไป
ได้ยินเสียงตีนเดียว
ไม่ได้พี่ใช่ใช่ในโลก
ต้องรีบหรอก ผมรอดักรอ โอเค
เออเดี๋ยวเราพูดถึงว่ามันหายดอกหนึ่งเออ ว่า
อ๋อบอท
ไม่รู้ดอกหนึ่ง
ยิงไม่ตายสัตว์เลย
บอท
เพอร์เฟกต์มั่ง เออหนึ่งหนึ่ง ความดีดีมั่ง
บอทอ้าวบอทหมดเลยอะไรวะ
ใช่ไงพี่ได้บอก
อย่างนอ
แล้วผมได้บอกเลยโกงมาก
เปิดแล้วเกมที่แล้ว
ผมเปิดไปแล้วเอาเลยนะ
เนี่ยคุณบอยเนี่ยมาได้มาดิ วัยรุ่นสร้างตัว
เออเออ
แต่ชอบแบบนี้ว่ะ
ดีมาก
รี magazine แล้วก็มาสู่ใจแม็กอะ
อ๋อท่าใช่ไหม
ใส่ปืนเลยมันช้า ไม่เฟี้ยวอ่ะ
มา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 เปิดให้ก็ได้เกี่ยงกันจังวะ
เปิดเลยเปิดแล้วผมเล่นตอนไหนไม่เอารอฆ่าคนเอา
เออได้ดาบ Hunting Knife มีเสียงคนย่องตรงนู้น ที่ mark เลยคุณบอย
เออมันมีข้างหน้าผมด้วยครับมัน
วิ่งผ่านหลังบ้านตัวหนึ่ง
โอเค
หมวกขาวด้วยว่ะ
จีอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่หมวกขาวอยู่หน้าผมเนี่ย
เล้าไก่เล้าไก่พี่กลมๆอ่ะ
ใช่ใช่ มาเด็ดคุณบอยแล้ว
เออใช่ใช่
ซีลิกซีลิก
พี่นิ่งไว้นะเล้าไก่ตัวหนึ่ง
ดักอยู่นี่
มาไม่ได้ที่ติดกระจก
สองร้อยแล้ว มันคิดดูดิ เป็นไปเป็นไปได้เหรอวะเป็นไปได้เหรอ
อืม
กูหลังเข้า
แม่งเล่นปลาระเบิดครับ
หลังเข้าด้วย
ในป่าละเมาะก็มีนะพี่
อืม
ใช่ใช่
หน้าหลัง
เป็นประเด็นกูเป็น
มันน่าจะไปเก็บศพจันบอยแล้ว
อืม
อืมเก็บแล้วครับเก็บแล้วแต่ว่าผมนี่โดนสองตัวนะ
ใช่ใช่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งยิงคุณบอยจากฝั่งนี้ อีกตัวหนึ่งยิงคุณบอยจากฝั่งนี้สองตัวน่ะหน้าหลัง
ผมแบบ
มาแล้วมาแล้ว
พูด
ตาพี่
เข้าทางหลัง
ว่า
ตา
อะไรนะ ประมาณนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ที่ลิกมันคือลิก
ตัวหนักจัด
อืม
ดูคิวแคมไม่ได้ว่ะ
ช้าละ
โอ้โห กูยิงแม็กหนึ่งอะหมวกหกอะ
อันนี้มันเป็นเพราะปืนหรือเป็นเพราะมันเนี่ย
นี่อยู่นี่พี่คานอยู่
ตาย
อืมครับ
สวยสวยสวย
ตามมาแล้ว
พี่พี่โดนชาร์จหลังปะ
ไม่ไม่ไม่ข้างหลัง มันยังไม่ได้เข้ามามันอยู่ข้างหลัง
โอเคโอเคครับทราบ
อยู่นอกกำแพงเลย
โอเค เมื่อกี้เกมเห็นปะวะจริงมันแม็กหนึ่งอะ
สิ่งนี้ใช่ไหม
โอ้โหโอกาสอะ
เข้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮีย
ที่แบบว่า
หมดแม็กเลยพี่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่
คุณไม่ได้
ปิงด้วยอะไรด้วยอะ
เนี่ยเช็ค
เนี่ยหาพี่ใช่ไหม
โอ้ยเฮียโดนกูลูกนี้ โอ้ไม่โดนว่ะ
ผมเลยงงเลยว่า ผมเลยงงเลยว่าเป็นไปได้เขาบอก
เข้ามาแล้ว
เขาบอกว่าเขาเขาใช้กันแบบว่า
อ้าเข้าหน้าตาย
ที่ส่ง
กูนอนยิงไอ้เหี้ย
ทุกอะไรเนี่ยมันมันมันจะมีโอกาสได้ผมก็งงนะจริงอยู่
โดนประมาณสามสี่นัดเดียว ตรงนั้นแหละ
ผมก็ว่าอยู่เกม
กระสุนห้านะ
ดี
เอ พี
แต่นิ่งนะ
ลูกห้าลูกห้า เล่นช้าเลยจานมันมันมันเล่นไม่เก่ง
อืม
เล่นช้าเลยเล่นช้าเลยเชิญกับแม่งเลย
ผมเห็นอยู่อย่างเงี้ยผมเลยมาถามว่าที่มันเป็นไปได้มันมีจริงที่ลืมได้
สู้ๆ มันเล่น
เออกูก็ว่ามันเป็นไปได้
โอ
ลูกห้า
้
ไม่เคยเคย
มาอยู่กันในเรทที่สองครับรอบนี้มากับปืน พี พี สิบเก้า หรือว่าวิทยานั่นเองครับมากับกระสุนสี่เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ
แบบบางทีฟาร์มของเจ็ดแปดชั่วโมงเฮียโดนระเบิดบ้านทีสองชั่วโมง
ไม่มีปืนใจครับแทงยาวครับจังหวะนี้
พอ มีคนเกิดมีคนเกิดเนี่ยนี่มาร์คเหลือง
ไป
มันเกิดหมู่บ้านล่าง
ฝั่งขวาแล้วก็เกิดนี่ใช่ปะ
อืมตอนนี้ก็เกิด อ๋อบอดคน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ตัวนึงเนี่ย เออนั่นแหละ
ตาย สองว่ะ
โอเค คนนะไอเอเคสองอ่ะ
ในวิลล่าพี่
โอเค
นี่นี่นี่เปิดประตูนี้ได้พี่
โอเค
ผมเปิดนะ
โอเค
สามสองหนึ่ง
ไม่เห็น อุ้ยมันยืนไม่ได้แล้วเฮีย
ข้างบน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 
โอเค
ผมรอนะผมโฮรออยู่
อ่ะฮะ กูมีตัน
ไปเดี๋ยวผมแทงให้ ห้า
โอ้โหเชี่ยเซ็ตหก
อุ้ยนิดเดียว
ยิงอย่างนานอ่ะ
โอ้ยหมวกกันน็อกดำเลย
มาอยู่กันใน raid ที่ สาม ครับ รอบนี้มากับปืน แซด ซี แปดศูนย์เจ็ด กันบ้างนะครับหรือว่า เอ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ นั่นเองนะครับ raid นี้ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆขอเอากระสุนห้ามาใช้เลยละกันครับ
เดี๋ยวบอกเลย ถ้าจำได้
โอ้โหฝนตกสาม raid เลยเหรอ
เราจำได้
อืม
เออ
หน้าเข้าไอ้โฟ
มา
เตรียมรอประตูเปิดให้
เวทฟ้าเวทที่และครัว
ผมอ้อมนะ
โอเค ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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 เทเทเท
อ๋อ ไม่คือตักเวทได้ไฟเลย
อ๋อ
ตัวเดียวนะ
โอเค
อันนี้ดีนะเนี่ย เนี่ยจริงๆเนี่ยเวทให้ดียิงเลือดให้เพื่อนได้ แล้วเวทมันก็แรง
ไป
ปิด
อืมสิบห้า
แซ่บไหมแซ่บไหมพี่
อยู่
โอ้ยอีกเกาะหกเอ้ยเกาะห้าเลยว่ะ
สายฟ้าสองเวทหนึ่งก็ได้ ผสมอะไรก็ได้ของธาตุอ่ะ แต่เยอะไปแน่
อืม
จะมีอย่างนี้มันมีกุญแจมีอะไรพร้อมแล้ว
คือหรือว่าเหมือน เอ็ม เค เลย
ในห้องหน้า main gate พี่ห้องโถง main gate
โอเค
เซตห้าเซตห้า
ข้างล่างเหรอห้องครัวเหรอ
หัวแตกไม่ตาย ใช่พี่ห้องครัวพี่ หน้า main gate เลยพี่
อือ
พี่พี่เปิดใหม่ได้ไหมพี่ มาเปิดเปิดเลยพี่
ว้า
ระวังเน็ตนะ
อืม
ตายหนึ่ง
สวย
ยังไม่ใช่ตัวเดิมนะพี่อีกตัวหนึ่งอันนี้
อือ ยัดไป มันกำเน็ตมาเกมลอง
เฮ้ยมันโดนมันโดนมันโดน
อีกอีกลูกเกม
ร้อนแรงแต่กับไฟเยอร์พี่ ในห้อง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 
ขอพันแผลทีนึงนะ
ได้พี่
เห็นหมดเลย เสียงเย็บเหล็ก
ผมไปเล่นฝั่งนู้นได้ไหม
อืม มีมุมโยนหน้าต่างอยู่เนี่ยเน็ตอะใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอรับเดี๋ยวรอรับหน้าประตู
มาไปแล้ว
ไอ้ลูกไอ้ลูก มีปะ
ไม่มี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 แล้วพี่หมดละ เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บฝั่งขวา
ไป
สวย
โอ้ยปอดโยก
กูจ็อบโบ
พันก่อน เกมมาดิอะ รางวัล ระวังคนเก่ง
อะไรพี่
เซฟเซฟอีกการหนึ่งยังไม่ได้เปิดเออ
save เหรอ อ่าได้พี่พี่พูดงี้ผมก็เกรงใจ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย
สามช่องกระพริบว่ะ
<laughs>
เฮ้ยพี่
มันคือ
เปิดซีซั่นใหม่มันก็ได้ง่ายไปเปล่า ไอเวนเนี่ย <laughs>
อุ้ย อัลบั้ม
อุ้ยมันฆ่าไปเยอะเลยพี่พวกมันอ่ะ
เหรอตัวฟรีอีกเหรอ
มีฟรีอีกนิดหน่อย อาจจะบอทมั้ง หมื่นหกอ่ะ
หมื่นหกกูมีหมื่นหนึ่งมันก็ต้องไปออกบ้านเขียวอะ
นะพี่
ไป
เออบ้านเขียวเออออกได้
ลองเสี่ยงดู ไม่น่ามีปัญหาหรอกมั้ง
อืมกูต้อง เอ้ยข้างบนอ๋อบอท
เอาบอท เนี่ยเนี่ยมันอยู่ข้างบนเลย
เอ้ยใครยิง
ไอ้สกาบอทอะ
อ๋อก็เอามาเลยแล้วกันเอา ได้พี่
เนี่ยเนี่ยขนาดนี้ มาติดต้นไม้ไอ้เนี่ยแถวนี้ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับปืนใหม่ในซีซั่นสามที่กำลังจะมาถึงนะในคลิปนี้กิ๊กก็มาเล่นให้ดูกันแบบคร่าวๆก่อนละกันนะเพื่อนๆส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ปืนใหม่ของซีซั่นสามนะใครอยากเห็นปืนกระบอกไหนก่อนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกคิดได้เลยนะส่วนแต่งปืนตามหนังตามเกมเนี่ยคิดก็ยังทำอยู่นะเพื่อนๆแต่ช่วงนี้เนี่ยคิดขอทำคอนเทนต์เซิร์ฟ test ซีซั่นสามก่อนนะถ้าเพื่อนๆมีปืนกระบอกไหนจากหนังเรื่องอะไรหรือว่าเกมอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาแนะนำคิดได้เหมือนเดิมที่ใต้คอมเมนต์เลยครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนครับเล่นเกมให้สนุกนะครับสวัสดีครับจีจี ทาง